สวัสดีครับผมผมบีเสื้อแดนใต้นะครับวันนี้มาตามคำเรียกร้องเหมือนเดิมนะผมนะคนข้อกันเข้ามาเยอะเหลือเกินนะสำหรับประวัติการชนของนินอัศวินขวัญเมืองนะครับนะหรือว่านินงามพานุพัฒน์นะครับนะตัวที่ท่านเล่นอยู่ที่หน้าจอนี้เลยนะผมนะอีชนะตัวไหนมามั่งเดี๋ยวไปฟังกันครับผมแต่ก่อนที่จะไปฟังนะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไม่บีเสื้อฮิตนะครับครั้งที่หนึ่งนะครับชนะบอลทองลำพายนะครับชนข้างอาทิตย์นะครับชนะแบบดูเดือดนะครับเจ็บว่าเผื่อนเจ็บว่าถูกว่าดีชนกับผมไฟแหลกกับผมครั้งที่สองชนะบอลทองลำพายครั้งที่สามชนะบอลทองนะครับชนะหลังซาดผ้าเมืองหรือว่าไอเกียนะครับผมครั้งที่สี่นะเป็นการแพ้ครั้งแรกของขวัญเมืองนะผมนะแพ้ข้าวอัศวินซิ่งหนักลาหรือว่าไอลูกซิ่งนะผมนะที่สนามนานาชาติกับผมชนกันสิบโลกับผมวันนั้นหลังจากแพ้ข้าวลูกซิ่งนะครับนะได้เปลี่ยนขายยาสโมสรนะครับมาอยู่กับขายซับว่าอยู่ที่คุณครับผมแล้วก็ครั้งที่ห้านะครับนะมาแจ้งเกิดอีกครั้งนะชนะบอลทองวัวงานนะครับชนะโนดแผดแสนเลี่ยมนะครับนะหรือว่าไอเชยทาร่านะครับผมนะ ครั้งที่หกนะครับชนะหลังซาดข้องรองซักนะครับผมสนามหน้าทราย ครั้งที่เจ็ดชนะนินงามใจเด็ดเพชรนรงค์ชัยหรือว่าไอจอมทัพนะครับผมนะ แล้วก็ล่าสุดเลยนะครับผมนะวัวที่แปดนะครับชนะนินอัศวินใจเย็นนะผมนะที่สนามหน้าทรายไฟนี้นะเป็นรองถึงสิบสอง สิบสามนะครับนะอ้วนท่อที่เดียวเช็คบินได้เลยนะผมนะข้างนักหมักหมาครับผมตัวนี้น่าติดตามหมักหมาครับผม หลังจากเปลี่ยนค่ายใหญ่สโมสรมาหนึ่งปีนะผมตัวดียังไม่เคยแพ้ใครนะปีนี้ชนไปห้าหัวแล้วนะครับผมก็จบกันไปนะผมนะสำหรับประวัติการชนก้องนินพานุพัฒน์หรือว่าอัศวินขวัญเมืองนะผมนะ ใครที่มีข้อมูลชัดๆอยู่แล้วอยากให้ผมทำประวัติให้ส่งมาได้เลยครับผมทางไลน์เดี๋ยวผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์กับผมฝากไว้ด้วยครับผมสวัสดีครับ